ณ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาราวปีพุทธศักราช 1893 พระเจ้าอู่ทองประทับอยู่บนเรือพระที่นั่งพร้อมเหล่าขุนนางและทหาร แผ่นดินนี้อุดมสมบูรณ์นักเหมาะแก่การสร้างเมืองใหม่ให้ยิ่งใหญ่และมั่นคง ขอเดชะพระองค์ทรงมีสายพระเนตรกว้างไกลที่นี่มีแม่น้ำล้อมรอบดุจปราการจากศัตรู เราจะสร้างราชธานีณที่นี้และให้เป็นนครแห่งความรุ่งเรือง
Wow.
บริเวณลานกว้างพระเจ้าอู่ทองประกอบพิธีตั้งเสาหลักเมืองเหล่าขุนนางและประชาชนต่างเฝ้ามองด้วยความศรัทธา ขอให้แผ่นดินนี้มั่นคงร่มเย็นและเป็นศูนย์กลางแห่งอาณาจักรด้วยเถิด พระเจ้าอู่ทองประกาศต่อหน้าประชาชน ว่า นับแต่นี้ไปเมืองนี้จะมีนามว่ากรุงศรีอยุธยา และเราจะเป็นปฐมกษัตริย์ปกครองด้วยธรรมะและความเข้มแข็ง